ผู้นำเครือขาวนะและอดีตเป็นเครือเขียว อดีตผู้นำเมืองลับแลแล้วก็ลุงเลี้ยงผีนะ
เจ้าต้องฟัง ความเป็นธรรม
ข้าประชา เหตุผล
ท่านจะเลือกใครไม่ได้
คุยกัน
ใจเย็นครับใจเย็นท่านฟังกันก่อนครับค่อยๆใช้
เจ้าไม่เกี่ยว เจ้าเป็นคนนอก
ผมก็อยากจะช่วยให้มันจบลงง่ายๆครับท่าน
เรื่องนี้ เอาไม่ได้
ใจ
เจ้าเอาความจริงมาพูดสิ
ความมีพิรุธของเจ้า
ใจเย็นครับใจเย็นท่านใจเย็น
ฮะ
ท่านไม่เอาครับท่าน ยังไงครับท่าน ผลจะไม่เป็นผลดีนะตอนนี้เหมือนทุกคนจะเอาแต่อารมณ์ตัวเองครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ก็เป็นอีกวันนะที่คิดว่าเป็นวันสำคัญ พวกเรานัดกันไว้กับ ผู้อดีตผู้นำเมืองลับแล ผู้นำเมืองลับแลแล้วก็ ลุงเลี้ยงผี ที่จะเป็น คนกลาง คอยเกลี่ยคอยเจรจานะ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงผลวันนี้นะซึ่งผมเองก็มานั่งรอที่นี่ละจุดที่พวกเขาจะมาคุยกัน และเป็นจุดที่ ห่างจากตัวหมู่บ้านมากๆที่สำคัญ เป็นจุดที่ผมเองก็ไม่ค่อยได้มาด้วย แต่ผมมั่นใจว่าวันนี้จะจบทุกอย่าง ทุกอย่างต้องผ่านไปด้วยดี ทุกอย่างต้องไม่เกิดเรื่องเลวร้ายอีก ผมเชื่อว่า พวกเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่พอนะทั้งลุงเลี้ยงผี ผู้นำเมืองลับแลปัจจุบันและอดีตผู้นำเมืองลับแล ผมไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเป็นมายังไงซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันเกิดจากอะไร การอิจฉาริษยาหรือ การเข้าใจผิดอะไรกัน วันนี้แหละจะเป็นวันที่ทุกคนจะได้รู้ความจริงแล้วก็เป็นวันที่ผมเองก็จะ รู้ว่าใครผิดใครถูก แล้วก็ที่สำคัญ น้องต้นไม้ก็ หนีออกมาแล้ว จากการ ควบคุมของ เหล่าองครักษ์ที่วันก่อนเขาได้จับตัวน้องไป ชายกิจได้ไปช่วยมา ชายกิจเองก็เกือบแย่นะ ก็ชายกิจก็หนีออกมาทันซึ่งตอนนี้ชายกิจก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่เหมือนกันไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายกับ น้องอีกแล้วก็ไม่อยากให้เกิดกับคนที่น้องน้องรักอะทุกคน ซึ่งถ้ามันจบหรือว่าน้องต้องตัดขาดจาก นางจำปาคงต้องเป็นอย่างนั้น แต่ผมไม่รู้นะว่าน้องทำได้หรือเปล่าแต่สำหรับผมผมคิดว่าควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เด็ดขาดคือเด็ดขาดเลิกคือเลิกเพราะว่าผมไม่อยากให้น้องต้องมาคอยหลบคอยซ่อนตัวพ่อแม่ก็เป็นห่วงนะทุกคนนะ โอเคทุกคนก็อยากให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราที ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยใช้กิจเมืองลับแล นะ ผมไม่อยากให้มันบานปลายมากกว่านี้แล้วทุกคนผมอยากให้เรื่องมันจบ ซึ่งผมก็คิดว่า ลุงเลี้ยงผีก็คงจะเป็นจุดเชื่อมกลางที่ดีแล้วก็คงจะพาทุกคนเจรจาอย่างราบรื่นนะ นี่ผมได้นั่งรอเพราะว่าผมต้องมาก่อนไม่อยากให้คนอื่นมารอผมนะผมเองก็อยากจะ ผมก็ต้องมีส่วนในนั้นเพราะว่า น้องชายผมไม่มาผมก็ต้องมาเพราะถ้าน้องชายผมมาจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็ได้ ผมกลัวจะเป็นแผนที่พวกเขารอน้องชายผมโผล่มาหรือเปล่าเนี่ยผมก็อ่ะโอเค ไม่ให้น้องชายมาดีกว่าผมมาเองดีกว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็คิดว่า คงจะดีกว่าถ้าน้องไม่มาที่นี่ บริเวณที่เรามารอตรงนี้คือเป็นจุดเป็นเหมือนเป็นจุดสามแพร่งทางสามแพร่งก็ว่าได้เป็นสามแยก ขวาซ้ายแล้วก็ตรงมาทางผมเนี่ยมีสามทางที่ เราจะอยู่ตรงกลาง เพราะว่าแต่ที่มาเจอกันคือ คนลับแลมาทางนู้น ลุงผีมาทางนี้ส่วนผม ก็มาทางนี้ คนละทางกันหมดเลยสามทาง ก็เลยมารอไปเจอกันจุดศูนย์กลางนะทุกคนนะทุกคนจะรู้ดีว่าที่นี่เป็นทางสามสามแยกที่คนลับแลก็รู้ลุงลุงผีก็รู้จักผมเองก็รู้ว่าที่นี่เป็นทางสามแยกทางสามแพร่ง นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมไปนั่งรอกันดีกว่าแล้วก็ก่อไฟรอพวกเขาดีกว่าเพื่อมาปุ๊บจะได้ไม่โดนพวกยุงหรือแมลงอะไรมันกัดนะทุกคนนะ ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วก็ทุกคนต้องปลอดภัย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็นั่งรอแล้วก็ ผมไม่นั่งอยู่ตรงทางสามแพร่งตรงนั้นนะผมนั่งรอตรงบริเวณทางขึ้นไปซึ่งผมยังไม่อยากจะเข้าไปจุดนั้นเพราะว่า รอดูว่าจะมีใครมาก่อนหรือเปล่านะ ถ้าผมรอจุดนั้นแล้วมันรอเกอร์เพื่อผมโดนแผนซ้อนแผนขึ้นมาผมก็แย่นะ แต่ผมมั่นใจว่าพวกเขาไม่กล้าทำอะไรกับผมหรอกผมบอกเลย ไม่ว่าผมจะกลัวพวกเขานะตรงๆคือผมแค่ให้เกียรติแต่ ถ้าถึงต้องสู้ผมต้องสู้นะองครักษ์ผมไม่สนใจนะ แต่เป็นองครักษ์ที่ผมรู้จักว่าถ้ามันทำไม่ดีกับผมหรือว่าอยู่มา เข้าใจผิดอะไรกับผมเงี้ย มันต้องมีผมเลยผมไม่ผมไม่ยั้งเหมือนกันผมใส่ไม่ยั้งเหมือนกันบอกเลยนะพี่ตีนะ ตอนนี้ รู้สึกว่าแดดเริ่มร้อนเรื่อยๆ แต่ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ยังไม่มีใครโผล่มา ผมก็ไม่สนใจนะ ไม่มาไม่มาทุกคนจะมาก็มาถ้าจะมาก็คุยไม่มาก็ไม่คุยกันแค่นั้นทุกคน ผมมาอย่างที่ผมนัดเขาไว้เฉยลุงเลี้ยงผีเองก็มาแต่อาจจะมาช้า ผมมั่นใจว่าลุงเลี้ยงผีมาแน่ๆ นะทุกคนนะ ที่ก่อไฟเพราะยุงเยอะจริงๆทุกคนไม่ก่อมาได้ถึงจะมีแสงแดดโผล่มาแต่ว่ายุงก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ก่อไฟอยู่ไม่ได้นะพี่บอกเลย ยากันยุงเอาไม่อยู่พี่ผมทาแล้ว ยากันยุงเอาไม่อยู่จริง ยิ่งผมยิ่งทาตอนอากาศเนี่ยโอ้โห ที่เสียงเหมือนมีใครทำอะไรตกนะ อาจจะมากันหรือเปล่าโอ้พระก็จะมากันหรือเปล่า จะมาก็มาครับพี่ไม่ต้องมาทำเสียงนู้นเสียงนี้ครับ เป็นผีหรือเปล่า คือสงสารน้องชายต้องมาคอยหลบซ่อนแบบ ไม่มีเหตุผลอ่ะทั้งที่น้องก็แค่ไปรู้ความจริงบางอย่างแต่ต้องมาหลบซ่อนเพราะว่าอีกคนไม่พอใจเรื่องแค่นี้เหรอทุกคนผมว่ามันไม่แฟร์นะไม่แฟร์กับน้องผม ไม่แฟร์กับใครหลายคนด้วย ถ้าเป็นความจริงถ้าเขายอมรับความจริงได้เขาต้องพูดความจริงแล้วก็ พูดไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดแบบนี้เนี่ย ก็ฝาก พี เอฟ ซี รอลุ้นรอชมนะว่ามันจะจบลงยังไง จะจบโดยการ สันติหรือ จบโดยการต้องแลกอะไรสักอย่างหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูว่าถ้าถึงเวลาแล้ว ฝ่ายไหนจะยอมไม่ยอม วันนี้รู้กันแน่บอกเลย ยุงหายหมดเลยทุกคนก่อไฟที ตอนเนี้ย พ่อของ น้องก็กลับมาเรียกร้องให้ผมพาไปหาท่านชีปลาขาวที เพราะว่าพวกหนอนมันขึ้นหน้าเขาเป็นกรรม น่าเป็นคำสาปแช่งของท่านชีปลาขาวแหละ นี่คือผลกรรมของพวกลักเล็กขโมยน้อยไม่ว่าเป็นของเล็กของใหญ่หรือเป็นของแบบไหนถ้าขโมยก็คือผิด และที่สำคัญ เขากลับมาครั้งนี้เพื่อให้ท่านชีปลาขาวช่วย ซึ่งตอนเขาทำเขาไม่คิดนะ ตอนนี้กลับมาสำนึกผิดแล้วก็อยากให้ชีปลาขาวช่วย ถอนคำสาปให้ที ให้เขาได้หายเป็นปกติ ผมบอกเขาเลยว่าผมปฏิเสธว่าผมไม่อยากช่วย คือคุณทิ้งลูกคุณได้ลงคอขโมยของคนที่มีพระคุณกับคุณ แต่คุณกลับมาวันนี้คุณกลับมาให้เขาช่วยเหลือ ผมไม่รู้เป็นคำสาปแช่งหรือว่าที่เขาเป็นที่หนอนขึ้นหน้าต่างๆหรือว่าเป็นเพราะโรคโรคอะไรติดติดติดเชื้อจากใครมาหรือเปล่า ผมก็ออกมาจากจุดนั้นแล้วผมไม่อยากสนใจนะ เพราะ ผมใช้คำนี้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เดี๋ยวผมขอนั่งรอ กลุ่มที่จะมากันแล้วก่อนแล้วกันนะลุงเลี้ยงทีก็ตามอดีตผู้นำแล้วก็ทั้งผู้นำเมืองลับแลคนปัจจุบัน ก็ไม่รู้จะมาถึงตอนไหนยังไงก็ รอดูว่าเขาจะมาถึงแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกันไหม แล้วผมจะอัปเดตให้ พี เอฟ ซี ทราบอีกครั้งแล้วกันนะตอนนี้ทำได้อย่างเดียวคือรอ แต่จะเริ่มรอเรื่อยๆละ โอเคทุกคน ขอรออย่างสงบสงบก่อนนะ ทุกคนครับตอนนี้ มากันครบนะผมเจอปุ๊บผมก็ตั้งกล้องถ่ายรอบนะ
ไงเองเย่
ท่านจะเข้าข้าง
ข้า
ใครคนหนึ่งไม่ได้
ข้าข้าข้าใคร
ผู้นำเครือขาวนะและอดีตเป็น
ท่านต้องเข้าข้างพวก
ไม่
เครือเขียว
ไม่ได้
อย่า
อดีตผู้นำเมืองไปแล้วก็ลุงเลี้ยง
ข้า
เจ้าต้องฟัง
ผีนะ
ความเป็นธรรม
ข้าต้องใช้ เหตุผล
ท่านจะเลือกใครไม่ได้
คุยกัน
ใจเย็นครับใจเย็นท่านฟังกันก่อนครับค่อยๆใช้
เจ้าไม่เกี่ยว เจ้าเป็นคนนอก
ผมก็อยากจะช่วยให้มันจบลงง่ายๆครับท่าน
เรื่องนี้ เอาไม่ได้
ใจเย็นๆต่อข้าเลย
เจ้าทำไม ฮะ
เจ้า
ข้า
ต้องใช้
ข้าคิดว่าเจ้าตายแล้วสิอีกนะ
เหตุผล
ข้ายังไม่ตาย ตายยากนะมึงนี่
เจ้า
ข้า
เอาความจริงมาพูดกันครับท่านอย่าเอาเรื่องที่อดีตมาพูดเอาความจริงมาพูดตอนนี้เลยครับ
ใจเย็นๆ
ใช่เจ้าพูดมาเลยเจ้ามีอะไรจะบอก เจ้าก็พูดมาให้หมด
ผม คุยกัน ใช้อารมณ์ไม่ได้ ใช้เหตุผล
เอาความจริงมาคุยกันอย่าเอาเรื่องของอดีตหรืออะไรมาพูดเอาความจริงเลยครับ
ต้องใช้มือกัน ช่วยกัน
ข้ามีเหตุผล
ไม่ใช่
ที่ข้าต้องทำแบบนั้น
โอ้เหตุผล
เหตุผลอะไรเพื่อครอบครัวของข้าความอยู่รอดของข้า และความอยู่ของข้าล่ะ ข้าไม่สน ในเมื่อเจ้าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น
ท่านครับท่านได้เอาองครักษ์มาล้อมเราไหมตอนนี้เอาจากความจริงใจครับท่าน
ข้ามีความเป็นลูกผู้ชายพอข้าคือผู้นำเมืองลับแล
ดีครับท่านผมก็เชื่อว่าท่าน
ข้ามาคนเดียว ข้าต้องมาอยู่แบบนี้เพราะเจ้า เจ้าใส่ร้ายข้า จนข้าต้องมาอยู่ตรงนี้หลบซ่อน จากคนที่ตามล่าข้า คนของเจ้าไงตามล่าข้าอยู่
เจ้าคุยกันเหตุผลไม่ใช่อารมณ์อย่างเดียว
ครับ
ถ้าคุยกันด้วยอารมณ์ ก็ คุยกันไม่รู้เรื่อง
ท่าน
มีอะไรจะพูดไหม
ลุงยังผีพยายามให้แบบอย่าใช้อารมณ์ให้ใช้กันแบบคุยปกติ
ต้องใช้เหตุผลคุยกัน
ท่าน ที่ข้าทำไปก็เพื่อลูกเมียข้า ทั้งนั้น มันอยู่เมืองลับแล มันไม่สามารถทำอะไรได้ อยู่กินไปวันๆเอาเปรียบคนอื่นพูดความจริงออกมา
เจ้า
เจ้าอย่าพูดอย่างนี้ทำให้ข้าเสียหาย เจ้าขโมยของในเมืองลับแลจริงไหม เจ้าขโมยอะไร ยักยอกแอบไว้คนเดียว เรื่องนี้ ยังไงข้าก็ไม่ได้ทำ เพราะข้าไม่เคยเป็นผู้นำมาก่อน
แล้ว ท่านผมขอโทษนะครับ มีหลักฐานไหมครับท่านท่านมีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคนเอาจริง
ไม่เชื่อ ไปถามคนในเมืองได้เลยคนทั้งเมืองรู้ทั้งหมด
ไม่รู้จะคุยกับพวกเจ้าอย่างไร พวกเจ้าเอาแต่ใส่อารมณ์กัน พวกเจ้าต้องคุยกันแบบมีเหตุผลสิ คุยกันแบบลูกผู้ชาย
ใช่ครับ
พูดความจริงทั้งหมด
ใช่ท่านพูดถูกครับ
เอาไงเราเราจะฟังความสองฝ่ายนะครับท่านจึงผมขอให้อธิบายทีละคนได้ไหม เริ่มจากท่านก่อนทำไมท่านถึงคิดว่าเขาเป็นคนที่ขโมยของแล้วก็หลักฐานตรงไหนที่สามารถทำให้ยืนยันได้ว่า อดีตผู้นำท่านนี้ขโมยจริงๆท่านพอมีไหมครับท่านนี่ผมขอโทษนะครับ
รู้หรอกว่ามันเอาไปไว้ไหนบ้างเอาไปแอบไหนบ้าง มันอาจจะขายไปแล้วก็ได้ แต่ข้ายืนยันจาก
แล้วครับ
คนในเมืองข้าว่ามันทำจริงๆ ไม่ได้ทำเจ้าใส่ร้ายข้า เจ้าพูดความจริงออกมาสิ ไม่ได้ทำเจ้าออกเหนียวมาทำไมทำไมไม่เผชิญหน้า
ไม่ครับท่านท่านผมว่ามันเกินไปครับท่านใจเย็นครับ
ทำไมเจ้ามาเผชิญหน้าคนในเมืองเหนียวมาทำไมเจ้าอายใช่ไหมอับอายไงเจ้าเลยหนีออกมา แล้วเจ้า สั่งคนให้ไล่ตามข้าทำไมข้าจะอยู่ได้หรือเนี่ย
ท่านทำจริงเหรอครับท่าน
ถ้าเจ้า ยอมรับสารภาพเจ้าแค่ โดนทำโทษขังคุกมืดแค่เท่านั้นเจ้าก็ได้บอปล่อยตัวออกมาไม่ใช่เจ้า
อืม ใช่
เจ้า นี่เอาความจริงมาพูดสิใจเย็นครับใจเย็นท่านใจเย็น
ความมีพิรุธของเจ้า ฮะท่านไม่เอาครับท่าน
เอ้ย
ยังไงครับท่าน เหมือนจะไม่เป็นผลดีนะครับตอนนี้เหมือนทุกคนจะเอาแต่อารมณ์ตัวเองครับท่าน
ข้า
นี่หรอกว่า
ต้องอยู่อย่างนี้
ท่านดูครับท่านดูนะ
ไม่มีกิน ไม่มีใช้เพราะเจ้า เจ้าทำให้ข้าเป็นอย่างนี้
อยู่不开起来，你是要这样讲过，你开呢？
หมดแล้วจ่อสิหรืออะไรเขาจะเขาพูดได้มา
嗯。
ถ้าเจ้า อยากจะกลับไป ข้าไม่อยากกลับไปแล้ว
เจ้า
กลับไปรับโทษที่ทำไว้แล้วก็
ใจเย็นท่านใจเย็นครับ
โทษอะไรข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย หาของมาคืนให้ได้
แล้ว
ของอะไร
แป๊บนึงนะครับ
ของอะไรของเจ้าหาย เจ้าก็มีอยู่ไหน
ท่านครับ
เอามันมา
ท่านครับ แล้วผมอยากรู้ว่า สิ่งที่ท่านเอาไปอะมันจริงหรือไม่จริงขอคำตอบจริงไม่จริงครับ
เจ้าก็รู้มันใส่ร้ายข้า
แล้วทำไม
ทำไมเจ้าไม่ยอมรับความจริง
ถึงหนีออกมา
ถ้าเจ้ายอมรับความจริงวันนั้นเจ้าก็ไม่ต้องหนีแบบนี้ ฮะพูดไปดิฮะพูดไปฮะ
มันสั่งองครักษ์
ไล่จัดการข้าเพื่อปิดบังความจริง
อ๋อท่านก็เลยแบบว่าปิดปกปกป้องชีวิตตัวเองเพื่อไม่ให้ดวงองครักษ์จับแล้วไปปิดชีพหรือว่าแอบแบบอารมณ์เหมือนรับอุ้มอย่างนี้ใช่ไหมครับอุ้มตัวไปที่
ใช่ เจ้าคิดไปเองว่าองค์รักตำราเจ้าที่แท้องค์รักของข้าแค่ต้องการจับตัวเจ้ากับมือแม่ไปรับโทษแต่เจ้าคิดว่าองค์รักของข้าจะทำร้ายเจ้า เจ้าคิดไปเองและเจ้าก็พูดให้คนอื่นเข้าใจผิด
แล้ว ท่านมีมันปิดบัง
ความจริง ที่ข้ารู้
แล้วท่าน ท่านมีความจริงอะไรครับ
ลูกเคยข้าชัยกิจมันก็เลยทำให้ข้าต้องทำแบบนั้น
ท่านพูดเลยครับท่าน ท่านฟังเลยครับถ้าจะให้พูดความจริงแต่ว่าเขารับความจริงไม่ได้ท่านผมว่า
ไม่ ใช่
มึงโจเอาพวกมึงข้าข้าจะเชื่อใช่ไหมเอาเอาช่วงนั้นมียังโจป่ะอยู่ป่ะ
嗯，没有。
คุณลุงเข้าข้างมาใช่ไหม
ท่านครับใจเย็นท่านนี่คุณลุงเลี้ยงผีนะของโอวัตของท่านนะครับ
เจ้า รับความจริงไม่ได้เจ้าอย่าใช้อารมณ์ของเจ้ามาตัดสิน
ท่านความจริงคืออะไรความจริงคืออะไรครับท่านท่านพูดเลยครับ
nó khai vậy lô bị ở khai vậy
โลความจริงก็คือมันอยากให้ข้าออกจากเมืองลับแล
ไม่ใช่
ท่านเรื่องจริงเหรอครับ
เพื่อมันจะเป็นใหญ่
มันขโมยของทั้งนั้น
โจ หนูเน่ยมโจ ไม่ไข่เชื้อแค่
ถ้ามันรับสารภาพวัน
ใช่
ไม่ไข่ดิคุณโจ
นั้น มันก็แค่โดนทำโทษเท่านั้นเองแต่มันหนี ข้าก็เลยต้องใช้คนของข้าตามล่ามัน แค่เท่านั้น
nó khai vô alo nó sẽ là có phù nó
ท่าน
ลุงพูดอะไร
ท่านใจเย็นครับนี่คุณลุงผีท่านอย่า
ปล่อยเขาไป
เจ้าอย่าใส่อารมณ์กับท่าน เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร
ปล่อยเอาไป
ลุงพูดอะไร
จะโลนะ
ท่านครับ
โลพี่เออช่องเนื้อนะ
เป็นความจริงที่อดีตผู้นำพูดใช่ไหมที่ท่านใส่ร้ายแล้วก็อยากเป็นใหญ่ ท่านพูดความจริงเลยครับท่าน ตอนนี้คือไม่มีต้องปิดบังแล้วครับท่าน
ไม่
nó cay nó ở nó ô bao ô lô gì à 啥汤呢？啊么么大呢不过过，
อืมโจหนี
就就有呢。
เจ้ารับความจริงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มี เรื่องปิดบังอะไรทั้งนั้น
งั้นท่าน ให้ผู้นำอดีตผู้นำท่านนี้กลับไปเมืองลับแลพร้อมกับ
ข้าบอกแล้วไงกลับได้แต่ต้องกลับไปรับโทษตาม
พร้อมกับผมด้วย
ได้
ผมจะกลับไป ช่วยคอยดูแลไม่ให้ใครมาทำร้ายเขา
แต่มันต้องอยู่คุกใต้ดินเป็นเวลาเจ็ดวัน
ข้าจะกลับไป ถาม
ทำได้ไหม
คนในเมืองลับแลดู
ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับคนอื่น
ถ้ากลับไปเข้าคุกใครจะกลับไปครับท่าน
ใช่
ก็แค่เจ็ดวันเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเจ้ารับผิดจริงๆไม่ใช่กลับมาแล้วอยู่เฉยๆ ใครจะมองยังไงเจ้าคิดสิ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ท่านคิดว่าไงครับให้กลับไปติดคุกครับท่าน
คิดสิ
เราจะกลับไป
ถ้า ถ้าไม่อยากกลับก็ไม่เป็นไร
ให้คนในเมืองเห็น คนในเมืองจะคิดว่าเราเป็นคนยังไง
แล้วตอนนี้ น้องชายผมท่านหยุดตามหาน้องชายผมได้ไหมบอกองครักษ์หยุดสักที
ใช่
ได้
แล้วลูกสาวท่านอ่ะ
อืม
ก็รักน้องชายผมท่านจะคิดว่าไงอ่ะท่านจะให้สองคนนี้ตัดขาดหรือว่าคน
ให้เรื่องนี้จบก่อนทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมข้าบอกเท่านี้ข้าไปละ
อ๋อ
ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก
เจ้า
เท่านี้
อย่างนี้
ข้าไม่ได้หนี
เจ้ายอมรับความจริงไม่ได้ใช่ไหม
ลุง
เย็นเย็น
ลุงต้องบอกมัน
ท่านครับอย่าทำเงียบลุงนะครับท่าน
มันกลับยอมรับความจริง
เจ้า
ปล่อย
ไม่ต้องสั่งให้ลุงบอกเจ้าบอกมาเลย
จะทำที่ท่านไม่ดีครับท่าน
ไม่ต้องพูดกับพวกเจ้าแล้ว
ไม่ดีครับท่าน
กลับ
ฮัลโหลเออไปเงืออังจางชละเกยอยู่นะ
มีกันเท่านี้ ข้าเสนอให้มันแล้วนะยิ้มพวกเจ้า
ตัวมาอังจางชละเกยอยู่
จะยังไง ข้าใจเย็นที่สุดแล้วนะ อย่าให้ข้าต้องทำไปมากกว่านี้
ใจเย็น เป็นอย่างนี้หรือไง
อืม
ท่านครับผมว่าท่านไม่เอา ผมถือว่า ผมไม่ได้เข้าข้างใครหรอกถือว่าที่ท่านพูดมาท่านก็มีความจริงใจอยู่ครับท่าน
ใช่
ผมฟังน้ำเสียงคนผมฟังดูครับท่าน
ใจเย็นๆ
เสียงน้ำเผือของท่านเลย
ลุงเข้าข้างมาใช่ไหม ลุงไม่ได้เข้าข้างผม
ไม่ได้ ทำใครทางนั้น
เจ้า
ข้าฟัง
ไปได้แล้ว เจ้าจะกลับแล้วไม่ใช่หรือ
ต้องฟังเหตุผลของทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ข้าข้างใคร
ครับ
ข้าฟัง
เจ้าได้ยินไหม
เหตุผลของทั้งสองคน ข้าจะไปคิด ถ้า
เจ้ากลับแล้ว
สิ่งที่พวกเจ้าสองคน
ท่านครับท่านคุยอยู่เรื่องกับท่าน
พูดกัน
เจ้า
จะชี้หน้าข้าทำไม
ขังคุกภายในเจ็ดวันและข้าจะให้อภัยเจ้าทุกอย่าง ไปยอมรับให้คนในเมืองและทุกคนได้เห็นว่าเจ้าสารภาพความจริงกับสิ่งที่เจ้า
เจ้าอย่ามา
ท่านผู้นำเมืองลับแลครับ ซึ่งผมขอให้ท่านหยุดทุกอย่างใช่ไหมครับหยุดที่อย่าให้องครักษ์ติดตามตัวน้องผมให้น้องผมอยู่อิสระแล้วก็
ข้าจะบอกพวกมันทุกคนเจ้าไม่ต้องกลัว
ข้า มี วิธีให้เจ้าสองคนกลับมาทำร่วมมือกัน
เจ้ามีวิธี อะไรลุงมีวิธีอะไร
เออ ต้องช่วยกันดูแลดิ ไม่ใช่จะ เอาเป็นใหญ่เป็นโตฝ่ายเดียว
ใช่
ต้องช่วยกันจับมือกันพัฒนา
ได้ใช่
ลุงพี่พยายามบอกว่าให้กลับมาร่วมมือสามัคคีแล้วก็
เราว่าผู้นำเมืองก็ต้องมีผู้นำ ถูกไหม ใช่เจ้าพูดก็ถูก
เจ้าสองคนต้องจับมือกัน
มันก็อยู่ที่ คนในเมืองลับแลจะเลือกใคร
ให้
ได้
ดีครับผมว่าถูกกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คนลับแลคิด เอ่อ ตัดสินใจเองว่าจะเลือกคนนี้หรือคนนี้ให้เป็นผู้นำคนต่อไป
เจ้าต้องไปพิสูจน์
ถ้าเจ้า
ว่าจะทำยังไงให้คนในเมืองกลับมาเห็นใจเจ้า
คน จับมือกันช่วยกัน ข้าก็นับถือพวกเจ้าสองคน
ข้าไปละ ลุงจะอยู่กับมันก็อยู่ไป
ท่านครับ
สน
ท่านอย่าลืมที่ท่านบอกนะครับบอกองครักษ์หยุดติดตามตัวของผมนะครับท่าน
ข้ารู้แล้วไม่ต้องย้ำ
ส่วนลูกสาวท่าน
ข้าไม่ชอบคำพูดย้ำๆ
ท่านก็ต้องปล่อยมันเป็นอย่างนั้นนะครับท่าน
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ข้า ไม่เข้าข้างใครทั้งนั้น ข้าช่วยท่านสองคน
ครับ
ให้
มึงจ่อมึงจ่ออย่าพี่นะอยู่มึงจ่ออยู่เอ่อเชื่ออยู่ของเราอ่ะ
ดีขึ้นมา เออก็อย่าอยู่เว้ย
ท้อท้อ ท้อมาไทยนะพี่เอาไทยแล้วเหนืออ่ะ
เออเออเออ
ทุกคนถ้ากับว่าตอนนี้ท่านผู้นำเมืองลับแลคนนั้นก็กลับไปแล้วแล้วก็บอกว่าจะให้องครักษ์หยุดติดตามตัวน้องผมนะผมไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะแต่ว่านี่คือข่าวดีอย่างหนึ่งส่วนอีกอย่างนึงคือ เขาต้องกลับไปเคลียร์เองอดีตผู้นำเมืองลับแล กลับไปเคลียร์กับ คนในหมู่บ้านลับแลว่า จะเลือกใครให้เป็นผู้นำหรือว่ายังไงความจริงคือความจริง
ต้องจับมือช่วยกัน แล้วก็
ผมว่าชาวบ้านคงไม่
ช่วยกัน
ไม่ใช่ว่าจะคิดไม่ได้ต้องคิดได้ทุกคนนะว่าความจริงคืออะไรผมขอกลับบ้านก่อนตอนนี้คือผมคิดว่าเริ่ม
คุยกันให้รู้เรื่อง
จะมีฝนตกปล่อยๆแล้ว ผมคิดว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วก็คุณลุงพี่บอกว่าจะมาบอกข่าวผมเองนะให้ผมอยู่แบบใจเย็นๆไป